พี่เบิร์นนี่กับเปิดตัวเป็นจะเป็นทางการ
ครับ
เป็นนักร้องประจำค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วศิลปินโปรเจกต์2
ครับ ครับขอบคุณบอส
เอาแนะนำตัวอยู่อันนี้อยู่น้ำตั้งแต่มาอยู่กับบอสตั้งแต่
หลังบั้งไฟแสน
อยู่วงเก่า เพลงบั้งไฟแสนดัง
หลังบั้งไฟแสนดัง
กี่เดือนไม่นานเนาะ
ไม่ถึงเดือนครับบั้งไฟแสนกำลัง fever ช่วงนั้นก็กำลัง
เออบั้งไฟแสนกำลังดังมาอยู่กับบอสบิ๊กมาอยู่กับบอสบิ๊กมาเป็นตอนนั้นเป็นเมืองหลังเนาะมาทำทายคลิปอันนี้
ใช่ ครับเป็นแอดมินไทยคอนเทนต์
เออ
ครับผม
เพิ่นก็เลยมา เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศรีจันทร์วิศรีเอ้าจนตอบบ่รู้ก็เลยว่าเอาเป็นนักร้องเป็นแบบนักร้องฝึกหัดเป็นเทนนี่แบบอันนี้นู่นทำไมกี่วิทยาลัยมันบอ
ครับ ครับ
กลับมาอยู่กับบอสมาตั้งแต่หมองเก่าพอละอยู่วงเก่า บอสออกมากกับ แต่ว่าช่วงนั้นเราก็ปรึกษากันเรื่อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่านักกับคิดว่าฉันมโนไปแหละนักที่นักกับปรึกษากับปรึกษานักกับคิดว่าฉันแบบอาจจะ ใช่ไหม
ครับ
เราก็คุยกันเรื่อยๆอยู่เนาะช่วงนั้นเนาะว่าเออ
ก็คุยครับ
บอสรู้สึกอย่างนั้นบอสจะไปญี่ปุ่นอย่างนั้นอย่างนี้บอสรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เนาะ
ครับ
เออผู้นี้รู้ทุกอย่างนี่ คนนี้รู้ทุกอย่าง
ครับผม
นอกจากโกกิเบอร์รี่ น้ำตรงน้ำตาลก็คนนี้แหละรู้เรื่องบอสบิ๊กเพราะว่าช่วงหนึ่งติดตามบอสบิ๊กตลอดเวลาถ้าทุกคนจะรู้ว่าถ่ายเคสบอสบิ๊กไปไหนมาไหนไปด้วยกันขับรถนั่นนี่นู่นเนาะ
ครับผม
จะคนอื่นจะรู้เรื่องทุกอย่างเพราะว่าช่วงที่บอสมีปัญหาบอสก็จะคุยกับนางแหละว่าเออบอสเป็นอย่างนั้นบอสเป็นอย่างนี้
ครับ
มันแมนอยู่บ่บอสมันแมนอยู่บ่อะไรนี่อะไรนี่แล้วก็สิ ถาม ก็โดนช่วงนึงก็โดนเขาจะผิดไปอยู่เนาะว่านั่นนี่นู่นเนาะเออ
โดนครับโดนครับโดนดูดคลิปไปปั่นแล้วก็โดนด่าด้วยครับ
เออ พี่เวิร์นก็เลยเป็นคนอุดรนี่แหละมาที่นี่มากลับมาอยู่ค่ายออกมาอยู่น้ำกัน ออกมาอยู่น้ำกันก็มาดูแลบอสบิ๊กก็ ตั้งแต่บ้านมีบาทเนาะเขามา นอนเรียนและเฮียฮอนอยู่นี่ใช่ไหมแมนบอก
เนี่ยครับ มาเริ่มที่นี่วันแรก1 มีนา
ใช่1 มีนามา
ครับ นอนโรงแรม
นอนมาหาเปิดโรงแรมนอนพี่น้องเออพี่บานอยู่ พี่เวิร์นกับช่วงอ้วน
ครับ
อ้วนไงแล้วล่ะไม่ใช่ก็บอสบิ๊กกินเสียบกินไปไหนไปกันกินอะไรกันก็เลยเพราะแต่ว่า
เนี่ยครับ
โอเค ก็เลยคุยกันว่าถ้าพี่เวิร์นอยากร้องเพลงแบบไปลดน้ำหนักนะ
ครับ
ไปลดความอ้วนมา
ครับบอส
กลับไปจะเดือนนี้
2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับผม
กลับไป2 เดือน กลับมาลดน้ำหนักลงจากโล
14ครับ
พูดนะ เดี๋ยวอันผู้ใดหัวใจอะไรเมื่อไหร่จะมาถามเอา
ครับผม
ก็ได้เป็นศิลปิน
ครับ
โปรเจกต์2
ครับ
เป็นศิลปินด้วย มึงหาความทุกที
โอ้ยตกใจไปลูกไปไปไป
ฮะ
เป็นศิลปินด้วยเป็นดูแลหลังบ้านด้วย
ครับผม
ดูแลหลังบ้านพร้อมเป็นตากล้องพร้อมเป็นทุกอย่างเอาฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องเนี่ย
ครับ ครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวครับพี่น้อง
ไอ้หนุ่มนี่
แลนมาอย่าง
FC นะครับ
อยากดอก
วุ่นวาย
อยากดอกดีดี
FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกยังเป็นทางการเด้อครับผมนะครับชื่อ
เป็นบอ
หมามันเห่า
เต็มๆก็คือเหวินรณกรวีศรีนะครับผม
ใช่เหรอ
เป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์เป็นลูกไส้ของคุณพ่อศรีจันทร์วีศรีของเฮ้าเนี่ยแหละครับผม
100% เมียน
นะครับก็มาขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง
บอกไม่ได้บอกด้วยบอลอยู่ผู้เดียวบอลโมเมนต์คนเดียววันนี้ไม่มีอย่าพูดสงสารกัน
อย่างเป็นทางการนะครับผม ครับ ก็ตอนแรกกับฝากเนื้อฝากตัวไปตั้งแต่มือก้อนแล้วล่ะครับผมกับมือนี้ก็มาเบากันใหม่นะครับเนาะครับ
ก็เป็นตัวอันเป็นโตเกียวไม่ใช่เป็นนักการแล้ว
ครับ
ฝากพี่น้องเอ็นดูฮักแพงแบ่งปันกันแน่
คนผู้เก่าคนเดิมครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือจอยลงสักหน่อยหนึ่งครับผม
จะลง
ครับ
ถ้าคนติดตามจะชอบพี่เหวินเยอะ เพราะพี่เหวินพูดในไลฟ์สด
ครับ
คนมักนางหลาย
ครับ
ก็ยังว่าเราสนับสนุนทุกคนเนาะ เฮาซัพพอร์ตทุกคน เราเป็นอย่างคนไกลตัวเฮา เฮาคือบ่ซัพพอร์ต
ครับ
เออ เราเป็นอย่างคนไกลตัวเฮาคือบ่ซัพพอร์ตนะครับ ทำไมเราถึงจะไปซัพพอร์ตคนอื่น แล้วคนใกล้ตัวเรามีความสามารถ เราก็ซัพพอร์ตคนใกล้ตัวเราดีกว่าไหม หรือยังไง เออ ก็เลยว่าซัพพอร์ตคนที่มีความสามารถใกล้ตัวเราดีกว่า นะครับพี่น้อง ซัพพอร์ตคนที่แบบว่า อยู่นำเฮามาแต่แรก แล้วเขาก็
ครับ
มีความฝันอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นหมอลำอยู่แล้ว
ครับ
อยากเป็นนักร้องหมอลำอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมขึ้นเลยแล้ว บอกอินหยองนี่นะ เอียน
ใช่
นัท บอกนัชตาพรสิ
เออ เป็นอวตาร
ฮะ
ก็ไปดูแล้วเป็นอวตาร
อวตารติ
ไม่มีตัวตน
เฮ้ย คันสวรรค์แล้วกับไผสวรรค์เพื่อไปเบิ่งเพื่อนล่ะ ว่าซื้อ
มีคอมเมนต์ล่ะ เขาจังได้ขึ้นฟีดดี
จะไปขอบ่สวรรค์ครับจ้า ไผสวรรค์ผู้ใดก็ไปสวรรค์ผู้นั้นล่ะ ข่อยบ่สวรรค์ ข่อยบอกมาข่อยบ่สวรรค์ผู้ใดทั้งสิ้น ข่อยสอนแต่เอฟซีโตเกียวมิวสิคเท่านั้น
เลิศ
เลิศครับ
พอเอฟซีโตเกียวหาข่อยกิน เพิ่นซื้อบัตรซื้อของนำข่อย ผู้อื่นข่อยบ่สอนเขาปอด ข่อยสอนแต่เอฟซีเฮา ผู้เพิ่นเอ็นดูเพิ่นฮักแพงเฮา ผู้อื่นข่อยบ่ได้แต่ไผสิเป็นไสเด้ พี่น้อง นั่นล่ะฝากพี่เบิร์ดแหน่เด้อ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้ก็ใส่เสื้อก็ยังทางการจังหน่อยเลย
มาขายประกันครับ มาขายประกันครับ
เออ
มาขายประกันครับ
แล้วเบิ่งฉันบัดนี้ แล้วเบิ่งนายห้างว่ามันเด็กน้อยสิไปเล่นน้ำบ้าน
มาขายประกันครับผม
สู้กินตำบักหุ่งเนาะ
ครับ
ขอสอบแหน่ลูก สู้กินตำบักหุ่ง
บอสบอกว่าเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะ อย่างเป็นทางการ ว่าซั่นว่า
เศร้าเลยเสียง
ผมก็แต่งตัวเป็นทางการแล้วเนี่ย
เสียเอกลักษณ์
ครับผม บัดมาฮอดมาคุยทงหน้าปะเนี่ย
เสียเอกลักษณ์
โอ้ย เบนเบนมันสิหลุดปากครกเลยนะ
อะไร
บึ้มลงเนี่ยหั่นน่ะ
มันจะง่อยนะ
บ่หลุด อย่ามาหยาน้ำครกฉัน ผู้ใดก็สร้างเฉยๆ เอง ขอบคำคำตรงนี้เลย
โอ้โห
เอ้ย จะเป็นห่วงเป็นใยพี่หนุ่ม
บ่ล่ะ มันเป็นห่วงเด้อ ข่อยสิบ่ได้กินน้ำนะ